สวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับสุขสวัสดิ์โซล่าเซลล์บุรีรัมย์นะคะวันนี้เรามีสินค้าดีๆมาแนะนำให้พี่น้องชาวเกษตรกรและผู้ที่สนใจนะคะวันนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้ามิตซูสตาร์ RBC 411 เรามาดูกันค่ะ ด้านในนะคะแกะออกมา ด้านในนะคะก็จะมีกันกระเด็นนะคะกันหญ้ากระเด็น แข็งมากทำจากพลาสติกอย่างดีนะคะ คู่มือแล้วก็อุปกรณ์ในการเปลี่ยนในการประกอบใบในการประกอบเครื่องตัดหญ้านะคะจะมีน็อตมาให้มีหกเหลี่ยมมีหัวบล็อกมีไขควงมี ประแจบล็อกเบอร์ 10ให้นะ อันนี้กระบอกตวงน้ำมันนะคะเพราะว่าเครื่องตัดหญ้ามิตซูสตาร์ RBC 411 เนี่ยต้องใช้กับ 2T นะคะในอัตราส่วน 25:1 นะคะเดี๋ยวเราจะ บอกวิธีการผสมอีกทีหลังนะ สายสะพายบ่าแบบบาเดี่ยวนะ มาตรฐานมากค่ะ แล้วก็เครื่องนะคะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง2จังหวะนะคะ เครื่อง2จังหวะ โมเดลเดียวกับมากิต้าเลยนะคะโมเดลเดียวกับมากิต้า อันนี้จะเป็นโช้คอันนี้จะวาล์วเปิดปิดน้ำมันนะคะ มือจับ มือแฮนด์ นะคะก็จะเป็นอลูมิเนียมนะตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียม คันเร่งแบบไกปืน แล้วก็ใบตัดแบบ12นิ้วนะคะ12นิ้ว เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยค่ะ เราจะมาลองประกอบกันดูนะคะเริ่มค่ะ ตัวเครื่องนะคะ เราจะประกอบใส่ก้านก่อนนะคะ ตัวก้านนี่จะเป็นก้านฟรีนะคะ ก้านฟรี เดี๋ยวลูกค้าจะรู้ว่าก้านฟรียังไงเดี๋ยวเราลองประกอบกันดูก่อนค่ะ ลูกค้าสังเกตนะคะ เวลาเราประกอบเราจะเอาก้านตรงนี้ไว้ข้างบนนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ไว้ข้างบนนะ ไว้ข้างบนเสมอเพื่อเราจะได้ใส่แฮนด์เนาะใส่แฮนด์ใส่ตัวคันเร่ง ใช้น็อตนี้นะคะ ในการประกอบ4ตัวค่ะ ใช้น็อตตัวนี้นะคะในการประกอบ4ตัว หมุนเข้าไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวแฮนด์นะคะ ตัวแฮนด์อันนี้ ลูกค้าต้องหมุน ประกับตรงนี้นะคะออกก่อนเอาประแจอันหกเหลี่ยมอันเล็กนี้นะคะหมุนตรงนี้ออกคลายออกนะคะ คลายออก คลายออกเพื่ออะไรคะเพื่อเราจะได้ใส่แฮนด์กับตัวคันเร่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ล็อกค่ะ ล็อกให้แน่นนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่ใบนะคะ ปกติแล้วรุ่น2จังหวะทั่วๆไปจะก้านไม่ฟรีหมายถึงว่าก้านไม่สามารถหมุนได้นะคะอันนี้จะเป็นแบบก้านฟรีก็คือเวลาเราจะเปลี่ยนใบเราสามารถหมุนก้านได้เลย หมุนก้านแล้วก็ตั้งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งขึ้นแล้วก็เปลี่ยนใบได้เลย การใส่ใบนะคะ หมุนตรงนี้ออกก่อนนะคะ คลายตรงนี้ออกนะคะคือหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะเพื่อคลายออกเราจะได้ใส่ใบกันนะคะ คลายออกค่ะ หัวเกียร์เอาออกนะคะ แล้วก็จะมีรูตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ รูตรงนี้ ให้ตรงกับรูเพื่อเราจะล็อกหัวเกียร์ไว้เวลาเราใส่ใบนะคะเนี่ยค่ะ ล็อก เวลาเราใส่ใบเราก็ล็อกไว้เนี่ยค่ะ ไม่ให้มันหมุนตัวนี้ก็เอาออกมาก่อนนะคะ ใบนะคะใบขนาด12นิ้วนะคะ ใบขนาด12นิ้ว ลงไปให้ตรงรูตรงร่องเขานะคะลงให้ตรงร่อง แล้วก็ใส่ตัวนี้ค่ะ อันนี้จะมีเฟืองอยู่ด้านในนะคะ เฟืองข้างในเราก็ใส่ให้ตรงเหมือนกันค่ะ ทีนี้ใส่ตัวนี้เราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ทวนเข็มนาฬิกา แล้วเอาบล็อกนะคะ บล็อกนี้ล็อก ใส่บล็อกเข้าไปนะคะ หมุนให้แน่น ให้แน่นเลยนะคะ แล้วหมุนก้านกลับคืนค่ะ มาต่อกันที่การใส่ตัวบังกระเด็นหญ้านะคะ แกะตรงนี้ออกค่ะ หมุนคลายตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ คลายออกนะคะ ก็ระยะห่างก็ประมาณนี้เนาะ หรือว่าจะใกล้กว่านี้ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ ใส่น็อตลงไปค่ะ ตัวสายสะพายนะคะ ลูกค้าก็ นี่เลยค่ะ เกาะไว้แล้วก็ สะพายอย่างนี้เลยค่ะ ปรับระดับได้นะ ถังน้ำมันนี้จะบรรจุได้1ลิตรนะคะ อัตราส่วนในการเติมน้ำมันก็คือ 25 ต่อ 1 นะคะ น้ำมัน 25 เนี่ยนะคะ เติมไว้ 25 นะคะนี่ ต่อ 2 ที 1 ฝานะคะ ผสมนะคะ การใช้น้ำมันกับเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะนะคะ ควรใช้น้ำมันเบนซิน แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 ถ้าพื้นที่ไหนไม่มีจริงๆ ก็เป็น E20 ก็ได้นะคะ ในอัตราส่วนเท่ากันคือ 25 ต่อ 1 เราเติมน้ำเปล่า ตัวนี้เขาจะมีตัวกรองน้ำมันนะคะ ไม่ควรเอาออกนะ บางทีตอนเราผสม 2 ทีกับน้ำมันเบนซินเนี่ย มันอาจจะมีพวกเศษพวกอะไรเข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัวกรองได้ระดับหนึ่ง เครื่อง2จังหวะเนี่ยเป็นเครื่องรอบเร็วนะคะ การที่ลูกค้า ทิ้งน้ำมันค้างไว้อย่างเงี้ย ข้ามคืนมันจะไม่ดีแต่ตัวคาบูหรือกับตัวประเก็นกับตัวเครื่องข้างในนะคะ ทางที่ดีคือควรใช้ให้หมดหรือไม่ก็ถ่ายออกนะ ควรถ่ายออก ตัวกรองอากาศนะคะ ลูกค้าควรตรวจเช็คด้วยนะคะ ตัวกรองอากาศก็คือว่า ดูว่าสกปรกไหม ถ้าสกปรกก็ไปล้างกับน้ำมันเบนซินนะคะ ล้างกับน้ำมันเบนซินให้สะอาดเนาะ แล้วก็ไปจุ่มกับน้ำมันเครื่องเพื่อไว้กรองฝุ่นกรองอะไรตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบคาบูลูกลอยนะคะ คาบูลูกลอย คาบูลูกลอย แตกต่างยังไงกับเครื่อง4จังหวะ เครื่อง4จังหวะจะเป็นคาบูผ้าปั๊ม คือจะมีนมหนูซึ่งสามารถจะเสียง่ายเนาะ ตัวนี้จะล้างตัวคาบูได้ง่ายโดยการไขออกมาแล้วก็ล้างไขน็อตตรงนี้ออกมาแล้วก็ล้างคาบูนะคะ ตัวนี้จะเป็น2แรงนะ2แรงแรงมาก สามารถตัดต้นไม้อะไรก็ได้ การสตาร์ทนะคะ ลูกค้าควรเปิดโช้คแล้วเปิดวาล์วน้ำมันนะคะ เปิดโช้คแล้วก็เปิดวาล์วน้ำมัน ปุ่มยูพร้อมสตาร์ทนะคะ อยู่ตรงขีดหนึ่ง การสตาร์ทควรสตาร์ทดึงแค่ครั้งให้มันฟรีก่อนนะคะ สักหน่อยหนึ่งแล้วค่อยสตาร์ท ถ้าดึงปื๊ดเลยมันสามารถจะทำให้รางสตาร์ทเราเสียหายได้นะคะ เมื่อสตาร์ทติดแล้วนะคะ ลูกค้าควรเอาโช้คลงนะ เอาโช้คลง แล้วก็ค้างเครื่องไว้ 30 วินาทีนะคะ ก่อนที่จะเร่งแล้วก็ไปใช้งานค่ะ แล้วเราไปตัดกันดูค่ะ ไปค่ะ เครื่องตัดหญ้า RBC 411 ของ มิตซูสตาร์ นะคะ ตัวนี้ 41 cc 2 แรงนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 2,990 บาท วันนี้เราขายอยู่ที่ 2,190 บาท ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจติดต่อ 0812648296 0613981826 สุขสวัสดิ์โซล่าเซลล์ยินดีให้บริการค่ะ